ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตนะครับว่าเอเอ action นะครับที่เราทำไปเนี่ยเอ๊ะมันทำไปเพื่ออะไรนะครับอนอกจากว่าเราทำไปเพื่อจะไปอัปเดตเจ้าตัวเขาเรียกว่า state นะครับที่อยู่ใน reducer เนี่ยแล้วเนี่ยเราต้องทำเพื่อให้มันสามารถ track ได้ด้วยว่าเอ๊ไอเจ้าตัว state เราเนี่ยมันถูกเปลี่ยนแปลงจาก action อะไร คราวนี้ไอคำว่า track เนี่ยมันมันจะ track ยังไง เอาละเบื้องต้นก่อนไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถดู log จากตรง Metro ได้ครับ เนี่ยทุกครั้งที่เรามีการกดปุ่มนะครับ มันจะมีคำว่า action อะไรบางอย่าง แต่ดูวันนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ เราสามารถทำการเปิดโหมด debug ได้ครับ โดยการกด Control M หรือ Command M บนเครื่อง Mac นะครับ ก็เครื่อง Windows เป็น Control M เครื่อง Mac ก็จะเป็น Command M แล้วก็เลือกคำว่า debug ครับ อันนี้มันจะทำการเด้งมาที่เบราว์เซอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่เด้งก็เราก็พิมพ์อย่างนี้ก็ได้ครับ localhost นะครับ แปดศูนย์แปดหนึ่ง debug ขีดนั่น แล้วก็ตามด้วยการ inspect ครับ แล้วก็เลือก console ครับ ดังนั้นผมจะทำการลองกดปุ่มเพื่อให้มันเกิด action ขึ้นมานะครับ ชัวจะเห็นว่ามันมีการพ่น log ออกมาครับเมื่อกี้ผมกดเบิ้ลนะครับ เนื่องจากว่าผมลืมไปว่าผม delay ผมจะขออนุญาตที่จะเคลียร์ log แล้วกัน นะครับ เอาล่ะผมจะกดอีกทีนะครับ รอแป๊บหนึ่งมา หนึ่ง วิ ก็เกือบหนึ่งวินะครับ จะเห็นว่าเป็น สาม ก็เบื้องต้นก่อนเราจะเห็นว่ามันสามารถทำการ print log นะครับว่าเออมันเกิด action ประเภทนี้ขึ้นมา เราก็สามารถมอนิเตอร์ว่า state นะครับ ซึ่ง state ตอนนี้เราจะทำการแทนด้วย reducer ครับ ซึ่งใน หนึ่ง reducer เนี่ยก็จะมีตัวแปร state ย่อยๆ เช่นในเคสนี้ก็จะมีคำว่า count ซึ่งแน่นอนผมอาจจะมีตัวแปรอื่นก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่า count ผมเนี่ยตอนนี้มันเป็น สอง แต่หลังจากเกิด action นี้ไปแล้ว next state ก็คือ count เป็น สาม นะครับ เช่นเดียวกันครับ ผมทำการ remove นะครับ รอมา หนึ่ง วินะครับ ก็จะเห็นว่าเกิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งนั่นแหละนะครับ มันเหมือน log ที่คุณสามารถมอนิเตอร์ได้ว่าเจ้าตัว state เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นความสามารถของเจ้าตัว middleware พอเราทำเจ้าตัว Redux เนี่ยมันก็จะอนุญาตให้เราสามารถใส่พวก middleware เพื่อใช้ในการ track การเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ครับ ตรงนี้จะใช้ตัวที่ชื่อว่า logger แน่นอนครับ เวลาเราทำการ build เป็นเชิง production เราสามารถทำการใส่โค้ดเพื่อทำการลบ เราไม่จำเป็นต้องมีเจ้าตัว logger ก็ได้ เพราะว่าเวลาเราทำการ build จริงๆเนี่ยเราก็คงไม่อยากให้มัน print log อะไรออกมา ถูกต้องไหมครับ เราก็จะเอา logger ออก แต่ในเคสนี้เรา debug เราก็ใส่เข้าไป แน่นอนครับ เราสามารถเขียนโค้ดในการแยก environment ด้วยนะครับ environment ได้ว่าเรากำลังทำแบบ debug นะครับ ก็ให้ใส่ logger เราจะทำการ build ก็ไม่ต้องใส่ แต่ในคลิปนี้ผมไม่ขอพูดถึง เราแค่จะเกริ่นให้ฟังหน้าที่ของ middleware ส่วนไอ้ตรงนี้คือ thunk นะครับที่ผมเคยบอกว่าเราทำมันรองรับ <coughs> งาน asynchronous ถ้าเกิดผมไม่ใส่ thunk เข้าไปมันก็จะไม่ได้ นะครับ เอาละนะครับ อันนี้คือภาพโดยรวม แต่ปกติก็จะใส่ logger แล้วก็ thunk นั่นแหละเป็นมาตรฐาน ซึ่ง middleware ส่วนของเจ้าตัว asynchronous เนี่ย นอกจาก thunk ก็ยังมีพวก Redux Saga นะครับ หลายตัวเลยแหละ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น thunk นะครับ ก็เป็นตัว standard แต่ถ้าเกิดต้องการจะ advanced ขึ้นมาก็จะเป็นพวก Redux Saga นะครับ เอาละในคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเท่านี้แหละนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะปิด log ก็ Command M ครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็เลือก stop debugging มันจะได้ไม่ช้านะครับ อันนั้นคือลักษณะเขาเรียกว่าการใช้ log แล้วกัน ผมหวังว่าน่าจะพอเห็นภาพนะครับว่าเราทำ Redux เพื่ออะไร ก็จะเห็นว่าเราแยกโค้ดในส่วนของ action ออกมาเป็นอีกไฟล์หนึ่งนะครับ อย่างเป็นระบบระเบียบนะครับ มีการนิยาม action ที่ถูกต้อง มีการแยกโค้ดส่วนของการตัดสินใจเรื่องการอัปเดต state นะครับ มาใส่ที่ reducer คำว่า reducer แปลว่าอะไรนะครับ ถ้าเราไปดูที่ <coughs> นะครับ Google เราจะเห็นว่ามันเป็นภาพเหมือนกับพวกกรวยพูดง่ายๆคือให้คุณนึกภาพพวก ซี เอ ซี ไอ เอ หน่วยข่าวกรอง มันเหมือนกับมีการรับข้อมูลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น action ประเภทไหน <coughs> เป็นโหลดก่อนหน้านี้ เสร็จก่อนหน้านี้เป็นไร แล้วก็ทำการกรองออกมา เปรียบเหมือนกับว่ามันรับ Input มากมายนะครับ แล้วก็กรองให้เหลือเพียงแค่เนื้อๆคือ state นั่นเองนะครับก็พยายามจะเปรียบ ถ้าแปลเป็นไทย reducer ก็คือเหมือนผู้ทำการสรุปข้อมูลนั่นเองนะครับ ผู้สรุป state นั่นเองนะครับ เอาล่ะ นี่คือกรณีของการใช้ตัว Redux Hook นะครับ แต่ในกรณีของใครก็ตามที่อยากจะสนใจ Redux ในแบบที่เป็นคลาสนะครับ ก็สามารถเข้าไปใน YouTube ผมนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า CMDev ครับ แล้วก็ Redux นะครับ ที่เป็นแบบคลาสได้เช่นเดียวกันนะครับ Redux เนี่ยนะครับ มันจะมีแบบที่เป็นเป็นแบบคลาส อันนี้ก็จะเป็นแบบคลาสนะครับโอเคนะครับ ในคลิปนี้คงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ action นะครับ อย่างที่บอกนะครับ action ในเคสนี้เราสามารถใส่ได้มากกว่าหนึ่ง action นะครับ reducer ก็สามารถมีได้มากกว่าหนึ่ง reducer เช่นเดียวกัน ผมจะขออนุญาตไม่เพิ่ม action ละกัน แต่ว่าเพิ่ม reducer ใหม่ชุดดีกว่า จะได้เห็นภาพ แต่ว่าเดี๋ยวผมเพิ่มในในคลิปนี้เลยแล้วกัน ไม่ต้องคลิปหน้าละ ก็กดเครื่องหมายบวกเข้าไป ผมผมจะเพิ่ม reducer ใหม่ตัวนึงแล้วกัน สมมุติผมตั้งชื่อว่าอ่าเป็นอ่า login แล้วกัน สมมุตินะ นี่คือการสมมุติ แล้วก็ชื่อว่า reducer dot js ครับ นี่คือการสมมุติตัวแปรแบบ อืมโทษทีพิมพ์ผิดครับ โอเค อันนั้นก็ rx reducer นะครับ ก็เราไม่จำเป็นต้องทำ action ก็ได้ครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะแค่นิยามตัวแปรนะครับ ผมก็จะทำการนิยามตัวแปร global มาตัวหนึ่ง เช่น username เท่ากับค่าเริ่มต้นนะครับ สมมุติผมนิยาม admin เลย password นะครับ ผมอาจจะมองว่า password เราไม่ควรจะทำการแชร์ แต่ว่าผมแค่จะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน ผมก็จะทำการแชร์ทั้ง username password ด้วย type ตรงนี้ช่างหัวมันอาจจะเคสตรงนี้ต้องนิยามขึ้นมา แต่ว่าผมขออนุญาตที่จะยัง ใส่เป็น hard code ธรรมดา นะใส่แค่นี้พอ นะครับ เพราะผมต้องการเพียงแค่แชร์ แค่ให้มันมี จริงๆ ไม่ต้องใส่เคสก็ได้นะ ผมคิดว่านะ แค่นี้ทิ้งลอยๆไว้ก่อนนะครับ ผมต้องการแค่แชร์ตัวแปร global เฉยๆ ประเด็นคือเมื่อคุณสร้าง reducer ขึ้นมาเนี่ย คุณต้องทำการไป add ใน index มันด้วยนะครับ ผมแค่ต้องการจะให้คุณเห็นภาพถึงการ combine นะครับ อันนี้ก็ dot นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า login นะครับ ส่วนนี้ก็ให้เป็นคำว่า login นะครับ แล้วก็ reducer คราวนี้คุณต้องการจะเพิ่มเนี่ย คุณก็เพิ่มอีกชุดหนึ่งอย่างเงี้ย แค่นี้เองครับ คราวนี้ก็จะส่งผลทำให้คุณสามารถเข้าถึงตัวแปร global ตัวนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้นะครับ เอาแค่เข้าถึงธรรมดา ก็ผมก็จะลองยกตัวอย่างมาที่ ตรงไหนดี เอาเป็น <coughs> แอปเนี่ยแหละง่ายสุดละ สมมุติต้องการจะเข้าถึงอีกหนึ่ง reducer ผมก็เพียงแค่มาที่ const นะครับ แล้วก็ login reducer นะครับ เท่ากับ use selector เหมือนเดิมครับ แล้วก็ใส่เหมือนเดิมเลย login reducer นะครับ แต่ตรงนี้ย้ำว่าต้องชื่อเหมือนกับที่เรานิยามเอาไว้นะครับ แค่นี้เองครับ ดังนั้นเราก็จะสามารถเข้าถึงได้ละ ผมก็จะทำการลอง เพิ่มอีกชุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ในการใส่คำว่า login นะครับ user แล้วก็ dot ครับ ก็ username นะครับ แล้วก็จะใส่ comma เข้าไปครับ แล้วก็ login นะครับ reducer dot ครับ password นะครับ เอาละในเคสนี้ผมจะลอง refresh ดูนะครับว่าได้ไหม ก็เห็นว่าได้เหมือนกัน เห็นไหมนะครับ นี่คือตัวแปร global ซึ่งแน่นอนครับ คุณจะไปอ้างจากที่ไหนก็ได้นะครับ คุณจะไปอ้างตัวแปร global เนี่ยจากใน component สาม ก็ได้ ผมก็จะลองก๊อปไปดู ก็จะไปที่บล็อกสามดูนะครับ บล็อกสามเหมือนยังไม่มีการทำเลยถูกต้องไหมก็ใส่เข้าไปเลยครับ ตรงนี้ก็ ขออนุญาตก๊อปตรงส่วนของ ตรงนี้มาด้วยนะครับ ก็คือตัว <coughs> selector แค่นี้แหละ ผมก็จะทำการลองดูว่ามันจะได้ไหมก็ใส่ตรงนี้เลยกันนะขี้เกียจนะครับ ก็ใส่ในเคสนี้สามารถทำการ destructuring ได้เลยนะ ถ้าคุณรู้ว่าในนี้มันจะมีอะไร username ก็ destructuring มันตรงนี้เลยนะครับ ง่ายๆ ผมจะได้สามารถใส่นี้ไปเลย จึ๊บจึ๊บ มาดูกันนะครับกรณีบล็อกสาม ก็เห็นว่าสามารถดึงได้เหมือนกัน เอาละคิดว่าน่าจะพอเห็นภาพแล้วแหละนะครับ ในคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะทำการเก็บพวกไฟล์ readme ไว้นี้เผื่อว่าจะอยากจะดูพวก library ที่จะทำการติดตั้งนะครับ ก็เก็บไว้นี้สำหรับนักเรียนหลักสูตรออนไลน์ก็สามารถมาดูโค้ดได้แล้วกัน เดี๋ยวทิ้งแนบไว้ให้ โอเคครับ สวัสดีครับ